มันช่วยได้เยอะอะ ผมว่ามันช่วยได้เยอะนะ โห พี่มาอะไรกันขนาดนั้น พี่จะเยอะเกินไปแล้วเนาะ อะไรอ่ะ อันนี้บอทปะเนี่ย ยิงได้แปลกมากแล้วผมยิง แล้วคือผมยิงติดไอ้นี่อ่ะ โอ้โห ยาก็ไม่มีทุกคน บนหัวเรามี ข้างหน้าก็มี กำแล้ว เฮ้ยบนหัวเขาถ้าเขาก้มลงมายิงเราได้นะเนี่ย คือเราต้องไปเคลียร์เขาก่อน มองไปทางไหน ใครบินมา อุ้ย โอ้ยหลังยิง คนเดิมเลย ผมดันอันเนี้ย iPad ติดโต๊ะเลยเมื่อกี้ เอา ลงไปแล้ว ว้าว ได้ยินเสียงบักกี้มา ปืนอาร์คผมมีอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเนี่ย มาใหม่ดิ โหปืนอาร์คดีดขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนโดน nerf อะ เมื่อก่อนมันนิ่งกว่านี้นะ หรือว่าเราไม่มีไอ้นี่ ไม่ได้ใส่เก็บ มีคนอีกหนึ่งคน อย่างดีด เออ มันดีดมากเลยอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย ปกติมันจะนิ่งกว่านี้ใช่ปะ ผมคุมเมื่อกี้แบบไอ้นี่เลยอ่ะ ดูดิความดีดอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โดน nerf อันนี้โดน nerf แล้ว ปกติไม่ได้ดีดขนาดนี้นะ เอ็ม โฟร์ ดูดิ เอ็ม โฟร์ เดี๋ยวดู เอ็ม โฟร์ ขอลอง เอ็ม โฟร์ หน่อย เนี่ย เอ็ม โฟร์ นิ่งกว่า อาร์ค อาร์คโดน nerf เหรอ คูณสี่ของผมดีดดีดเป็นกบเลย iPad รุ่นอะไรครับ iPad Pro ครับ เอ่อ Pro เอ็ม ทู อ่ะ ชิป เอ็ม ทู โคตรดีด ผมเจอคน เฮ้ยเขาใส่ชุดกอจิอ่ะ เนี่ย เฮ้ยแต่ทำไมมันนิ่งแฮะ อยู่บ้านล่าง เดี๋ยวต้องเก็บกระสุนไว้เยอะๆนะ หายไปไหนคนหนึ่ง เนี่ยโดนสามเม็ดปะ เฉียวโดนรอบแรกเม็ดหนึ่งรอบสองอีกหนึ่งเม็ด รอบสามอีกเม็ดหนึ่งจบเลยแค่เนี้ย อีเวนต์อีเวนต์ กระตุก เฮ้ยผมเจอละ อ่า โอ้ย โอ้ย โทษครับ โทษครับพี่ ทำไมเขา ปืนอาร์คเขาไม่ดีดหรอ ทำไมเขายิงเราโดน แม่นจังเลยอะ เฮ้ย บินมาว่ะ อ่า มาดี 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 มา รู้จัก เอ็ม เค หรือเปล่า หืม ไม่รู้จัก เอ็ม เค ดิ เอ็ม เค ซุกี้อ่ะ โอ้ย ตรงนั้นเขาดันมา หลังต้นไม้ เนี่ย ให้คนละสามเมตรอะ ผมให้คนละสามเมตรครับ เอ่อ เฮ้ย มีอีกเหรอ เล่นหลังคาได้เนี่ย โอ้โห เทพสไน ว่าผมเจอเทพสไนละ นอกไฟ เฮ้ยมันไม่น็อกอะ ทำไมไม่โดนไฟอ่ะคืออะไรของเขาเนี่ย เขาไม่โดนไฟได้ด้วยเหรอ มันมีมุมหลบได้เหรอเมื่อกี้ผมเล่นนานไม่ได้นะตรงเนี้ย ออกมา ฝั่งนั้นก็ดักอยู่ฝั่งนี้ก็จะเอาเรื่อง ช็อตจังหวะเสียงลมนี่แหละ เสียงเครื่องบิน อ๋อเกาะหายเลย คนละตี้กันนี่ อันนี้คือแบบผมวางเป้าเล็งหัวเลยอะเมื่อกี้ เกือบตาย ไม่มีเกาะ ผมไม่มีเกาะทุกคน แจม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  เมื่อกี้เหมือนเน็ตปิงเลยอะ อุ้ยตังเราเยอะมากเลยนะ เอ้า หมดซะงั้น โอ้ย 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 ใครเนี่ย ปืนเราโคตรแรงโคตรอันตราย ไปต่อไปต่อไปต่อ คนเดียวเองเหรอ อ่า โดน เฮ้ย ผมเจอละบนเขา What มันก้มเก็บของให้อ่ะ <laughs> ก้มเก็บของแล้วแบบ อันนี้แหละผม ผมไม่ชอบตรงนี้แหละของการเก็บอัตโนมัติอะ ผมไม่ชอบตรงก้มเก็บอัตโนมัติเวลาเรากดซูมอ่ะ มันจะเก็บแล้วเป้าสโคปมันจะลงดิน อันนี้ทำให้ตายบ่อยมาก เฮ้ย สามคิวสุดท้าย โอ้ เฮ้ย ผมไม่เห็นตัว แต่เขาวิ่งมา อุ้ย สองคนเหรอ อ้อ ไปแล้ว เจอกันในวงนะพวก โอ้ เอ้ย แบบนี้ก็สวยดิ วิ่งอย่างนี้เลยเหรอ ถามจริงเหอะ ว้าว ขอเลขสี่ศูนย์กลมๆหน่อยครับ เจอแล้ว
We are number one.
เป็นไง สามเม็ดตาย ปืนสามเม็ดตาย กี่ไก่แล้วตอนนี้วันนี้ไก่ไม่พักเลย น่าจะสองตัวที่สามมั้งครับ จำไม่ ถ้าจำไม่ผิดนะ ทำถึงมาก <laughs> เหมือน เหมือนมีคนขอมาว่าขอสามสิบคิว สี่สิบคิวอะ แต่ แต่ แต่จริงๆก็ลุ้นเหมือนกันนะว่ามันจะถึงหรือเปล่า